ทำสมาธิมาหลายเดือนแล้วเจ้าค่ะ แต่ยังระงับความโกรธยังไม่ได้เลยเจ้าค่ะ โกรธเร็วมากขึ้นกว่าเดิมอีกเจ้าค่ะ อยากขอคำแนะนำจากพระอาจารย์เจ้าค่ะ
สมาสมาธิ ตัวเดียวไม่พอต่อการขจัดกิเลสเนาะต้องมีปัญญาด้วย นะสมาธิเนี่ย สมาธิไม่เพียงพอต่อการขจัดกิเลสนะต้องมี สติและปัญญาด้วยเป็นเครื่องประกอบกัน ปัญญาที่ว่านี้ นะ คือรู้ทัน ความไม่เที่ยงแท้ นะของอารมณ์ นะเห็นความไม่เที่ยงแท้ของอารมณ์ นะแล้วก็รู้จักโทษของความโกรธ นะ พอเรารู้จักโทษของความโกรธแล้วมันถึงจะระวังเรียกว่ามีสติ มีปัญญาในการเตือนระวังภัย นะไม่ปล่อยให้อารมณ์โกรธเนี่ยมันครอบงำนะ มีสติรู้ทันอารมณ์ นะเห็น อารมณ์ความเกิดความโกรธเกิดขึ้นโดยที่เราไม่เข้าไปสำคัญมั่นหมาย นะเป็นผู้สังเกตเห็นความโกรธ นะ แล้วก็ปล่อยความโกรธออกไปเป็นอิสระ ไม่ถืออยู่ไม่ติดอยู่นั่นเอง นะแต่ ถ้าเกิดว่าเราเจริญจิตตภาวนาเราจะเห็นอารมณ์ชัดขึ้น อาจจะเป็นไปได้ว่า เวลาที่ เรามีโฟกัสที่มารู้สึกตัวชัดขึ้นเนี่ย อารมณ์โกรธก็จะรุนแรงขึ้นไปด้วย จริงๆแล้วมันเท่าเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าเห็นชัดขึ้นเฉยๆนะ เกิดตามเหตุด้วยนะเกิดตามเหตุปัจจัย อารมณ์โกรธ
น้อมกราบเจ้าค่ะท่านพระอาจารย์ ตอนนี้ทำไมรู้สึกไม่คิดถึงใครเลย แม้แต่ลูกหรือญาติทุกๆคน ก็ไม่อยากพูดอยากคุยเจ้าค่ะ
ถ้าใจเรามันเริ่มเห็นความจริงแล้ว ใจเรามันเริ่มเห็นความจริง ว่าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการอะไรใครได้เนาะ มันก็จะเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่น นะ รู้สึกว่าอยู่กับตัวเองมันรู้สึก เต็มอิ่มกว่า นะความวิตกกังวลมันก็ถูกคลี่คลายไป นะความวิตกกังวล นะความติดอยู่ในสิ่งต่างๆมันก็จะคลี่คลายไป เรียกว่าสันโดษ นะคนที่เจริญจิตตภาวนาจะมีความสันโดษคือจะมีความสุข ได้ด้วยการ รู้สึกตัว นะอะไรที่มัน ส่งออกนอกเนี่ยอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไกลตัวออกไป มันจะเริ่มคลี่คลาย คือไม่อยากจะ ไม่อยากจะตามความคิดนั้น รู้สึกว่ามันหนักมันเป็นภาระมันทำให้เราเสียเวลา รู้สึกว่าเรากลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้มันเลยอยู่กับตัวเองดีกว่า กลายเป็นความสันโดษนั่นเอง
บางครั้งเหมือนไม่รู้สึกอะไร หลงลืมง่าย คิดอะไรไม่ออกเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
มันไม่ค่อยถืออะไร นะเวลาที่เรามีกำลังของความตั้งมั่นนะนะ ปิติเนี่ยความอิ่มใจเนี่ยใจที่มันอิ่มตัวเข้ามาเนี่ย จะบอกว่ามันขี้เกียจก็ได้นะ ไม่อยากยุ่งเรื่องอะไรไม่อยากคิดอะไร อยากจะอยู่เฉยๆของมัน นะ มันเป็นความอิ่มใจเป็นความอิ่มใจเรียกว่าปิติ นะเอิบอิ่มเต็ม อยู่อะไรที่ ไม่เป็นแก่นสารอะไรที่ไม่ขี้เกียจอ่ะเหมือนขี้เกียจเลยนะ แต่มันกลับฉลาดต่อการเรียนรู้ หมายความว่ามันฉลาดในการละเรื่องสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นั่นเอง อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เกื้อกูลต่อประโยชน์มันก็จะละไปเลย นะ เว้นแต่ว่าเรื่องนั้นจะเกื้อกูลประโยชน์ ถ้าเรื่องนั้นเป็นไปตามธรรมอย่างเงี้ยมันจะ มันจะ มันจะสู้ได้มันจะไปได้ อันนี้คือจุดจุดต่างกัน นะ คือถ้าเป็นไปด้วยธรรมเนี่ยมันจะรู้สึกโอ้เหมือนปลาได้น้ำเลย นะ ดูเหมือนขี้เกียจนะ แต่ว่ามันฉลาด มันมีความฉลาดในการเรียนรู้นั่นเอง นะฉลาดในการเรียนรู้ฉลาดในการ เขาเรียกศึกษานะอะไรที่มันหนักมันก็จะทิ้งไป นะ เพราะเราไม่รู้นี่แหละเพราะเราไม่รู้ เราก็เลยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาผิดเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟัง นะตามกระแสของโลกเขาจะไปยึดถือเอา ว่าเป็นที่พึ่งที่อาศัย นะ แต่พอ นะเวลาผ่านกาลเวลามาเราก็เริ่มเห็นความจริงว่า โอ้ มันเหมือนกับเราเดินทางผ่านทะเลทรายอันร้อนระอุ นะ มองไปเนี่ยเป็นเงาของพายัพแดด เป็นภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมานะเราคาดหวังว่าเราเชื่อว่าเราเห็นว่า เราก็ตามเข้าไปไล่ตะครุบเอา ปรากฏว่า ผ่านมา วันแล้ววันเล่าผ่านมาปีแล้วปีเล่า ความสุขที่เราวิ่งตามหาก็ไม่เคย ปรากฏเลย กลับรู้สึกตัวว่ามันเป็นเพียงแค่ ภาพลวงตาเหมือนเราไล่ตะครุบเงาที่มันไม่มีอยู่จริงอย่างเงี้ย นะ พอเราเริ่มฝึกสติพอเราเริ่มเจริญสติเจริญสมาธิเราก็เริ่มเห็นว่าโอ้มันเป็นมายาจริงๆ พอเราได้นั่งลงและเฝ้าสังเกตเรียนรู้ก็เห็นความจริงปรากฏว่า นะมันเป็นภาพมายาที่สร้างขึ้นมาขังตัวเองไว้ นะ ความสมบูรณ์แบบที่เราคิด ไม่ได้มีอยู่จริง นะ เพราะความจริงนั่นแหละมันสมบูรณ์แบบในตัวของมันอยู่แล้ว ใช่ไหม ความสมบูรณ์แบบที่เราคิด คือเราคิดไปเอง ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือต้องเป็นอย่างนี้ เราที่เราคิดไปเองนะมันไม่มีอยู่จริงเพราะมันเพราะมัน คาดคะเนไปเองเพราะเป็นสังขารปรุงแต่งไปเอง แต่ความจริงที่ปรากฏอยู่นี้ มันสมบูรณ์แบบในตัวของมันอยู่แล้ว นะ เมื่อไรก็ตามที่ความรู้เราเห็นตรง ต่อความจริงก็เรียกว่าเห็นตรงตามวิปัสสนา นะคือความรู้กับความจริง เห็นตรงกัน ความรู้กับความจริงนั้นไม่ขัดแย้งกันใจดวงนั้นก็จะไม่ทุกข์ นะใจก็จะเบาบางลงจากทุกข์ นะใจจะเบาบางลงจากความเห็นผิด นะใจจะเบาบางลง นะจากความยึดมั่นถือมั่นนะความยึดมั่นความติดอยู่ มันก็จะคลี่คลาย นะเป็นไปเพื่อละมันก็จะคลาย เป็นไปเพื่อคลายกำหนัดก็จะคลี่คลายความบีบคั้น นะความทุกข์ก็จะเบาบางลงเพราะ เรามีกำลังสติสมาธิปัญญาเกื้อกูลให้เราเห็นความจริงชัดขึ้นนั่นเอง นะ
กราบสอบถามพระอาจารย์ครับ ทำสมาธิ ผมเพ่งที่ลมหายใจ หยุดคิด ใช่ไหมครับ ผมนั่งหนึ่งชั่วโมง นั่งคิดอยู่สักประมาณห้าสิบเก้านาทีครับ
เราเจตนาคิดหรือว่าเราเห็นความคิดเราสังเกตดูตัวนี้ด้วยนะ นะเรามีเจตนาเข้าไปคิดหรือว่า เราเห็นมันคิด เราสังเกตดู นะ
อย่างนี้ถือว่าทำถูกต้องไหมครับ ที่ไปเห็นมันคิด
ใช่แล้ว อะไรเกิดขึ้นเราต้องเห็น นั่นเรียกว่าผู้รู้มีกำลัง นะผู้รู้มีกำลังเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเราจะสังเกตเห็นเป็นผู้สังเกตเห็น มันทำงาน บางทีมันก็จะร้องเพลงของมัน บางทีมันก็ด่าคนนั้นว่าคนนี้บางทีมันก็วิจารณ์สิ่งนั้น ถ้าเราสังเกตนะเราจะเห็นมัน บางทีมันก็บีบคั้นไปในเรื่องของอดีตบางทีก็บีบคั้นไปในเรื่องของอนาคต บางทีก็โววนหมุนเวียนไปแล้วแต่มันติดอยู่กับเรื่องอะไร ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามันคล่องอยู่กับอะไร นี่แหละคือสิ่งที่เราจะเห็นมัน เมื่อเราเห็นความคล่องอยู่นั่นแหละเราเจอเงื่อน นะ เงื่อนของมันเนี่ยคือความคล่องใจความติดอยู่ นะความติดอยู่ภายในใจเราเราจะรู้ว่าใจเรามันติดอยู่กับอะไรมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันรบกวนใจเรามากเลย นะ แต่คนที่มีอยู่แต่เบาบางมันก็ แค่ว่ามันมันไม่ติดเยอะนะ แต่ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นมันมีมันมีความ มันมีความติดอยู่นะ ลองลองสังเกตดู นะ ความติดอยู่นั่นแหละมันคือเงื่อนในการ ปฏิบัติ เราจะเห็นนะความคล่องความติดอยู่จุดนั้นแหละคือ นะ จุดที่เราจะต้องเรียนรู้จากมัน นะความคล่องอยู่ในใจเนี่ยมันเหมือนกับเงื่อนส่องบางอย่างเพราะเรายังไม่กระจ่าง เมื่อเราไม่กระจ่างมันก็เลยยังคาอยู่ในใจเรา นะการฟังธรรมก็ช่วยคลี่คลายความ สงสัยนั้นได้นะ เราได้ยินได้ฟังมันก็คลี่คลายไปเรื่อย นะช่วงแรกๆก่อนที่เราจะปฏิบัตินะข้อสงสัยจะเยอะมากไปหมด นะตั้ง ข้อสงสัย นะมันจะเป็นยังไงจะเห็นอะไรต่อมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรมันจะวางแผนคิด ไปของมัน นะ แต่พอเราเริ่มจับหลักได้พอเราเริ่มจับหลักฝึกสติเราเห็นมันทีเนี้ย พอเริ่มเห็นมันมันเริ่มเริ่มรู้ว่าโอ้อะไรก็ตามที่มันปรากฏขึ้นเราจะเรียนรู้ในการละมันในการสลัดมันคืน นะมันก็เลยเป็นการปฏิบัติเพื่อสละคืน คำถามมันก็เลย ค่อยๆหมดไป นะพอเห็นปุ๊บเห็นอ๋อมันติดอยู่ตรงนี้เหรอเห็นอ๋อมันติดอยู่ตรงนี้ทำไมต้องติดทำไมเห็นคนนี้แล้วมันรู้สึกโกรธร้อนรุ่มขึ้นมาทันทีเลย นะทำไมเห็นคนนี้รู้สึกชอบใจขึ้นมาทันทีเลย ความคล่องใจมันติดอยู่ เอา นะมันต้องมีสมาธินะถอนความลำเอียงออก นะลำเอียงเพราะรัก นะลำเอียงเพราะรักก็จะคล่องไปแบบหนึ่ง ลำเอียงเพราะกลัวก็คล่องไปอีกแบบหนึ่ง ลำเอียงเพราะหลงเพราะไม่รู้ก็คล่องไปอีกแบบหนึ่ง ลำเอียงเพราะความโง่เขลาก็คล่องไปอีกแบบหนึ่ง เราต้องเรียนรู้ในความรู้สึกตัวคือแยกความรู้ออกมาจากสิ่งที่เรายินดีพอใจทั้งหลาย เรียกว่าถอนความยินดีพอใจทั้งหลายในโลกออกเสียได้ วางใจไว้กลางๆเราจะเห็นรายละเอียดหรือเห็นมุมมองที่เราไม่เคยเห็น นะมันถึงจะกระจ่างออกมา มันต้องอยู่เหนืออารมณ์นั่นเอง นะ เราฝึกสติให้มีกำลังฝึกสมาธิเพื่อที่จะรองรับความจริงที่มันมีอยู่แล้ว นะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองไปแล้วมันก็ยังมีอารมณ์ความพอใจไม่พอใจ แทรกอยู่ในใจเรานี้ นะนั่นแหละคือสิ่งที่เราควรจะเห็นมัน มันทำให้เรา เห็นคลาดเคลื่อนนั่นเอง อารมณ์ นะความพอใจความไม่พอใจมันมีความเห็นที่มันคลาดเคลื่อนนั่นเอง ถ้าคนที่ไปเห็นแล้วปุ๊บเราจะเห็นว่ามันสลัดคืนได้เร็วมาก ความรู้มันตั้งเด่นขึ้นมาอยู่ภายในใจ เราฟังครูบาอาจารย์ก็ฟังเฉยๆนี่แหละฟัง พอเราเห็นมันก็ทิ้งลงไปเลยแต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นชัดคือความตั้งมั่นมันโดดเด่นขึ้นมานะความตั้งมั่นมันโดดเด่นรู้เด่นชัดขึ้นมาแล้ว นะเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันสลัดออกได้เลย นะคือมันรับรู้เพื่อเพื่อสลัดคืนรู้เพื่อสลัดคืนมันจะมีบางเงื่อนหรอกไม่กี่เงื่อนหรอกที่มันยังคาใจอยู่ แล้วมันพอดีมากเลยทำไมอาจารย์พูดเนี่ยมันตรงประเด็นพอดีเลย นะ คือมันจะปรับความรู้ไปในตัวของมัน นะ บางทีก็ไม่พูดนะบางทีก็ ไม่พูดเหมือนกัน นะบทจะพูดก็พูดซะงั้น นะ มันก็ปรับตัวเองเหมือนกัน นะ มันก็ปรับตัวเองเหมือนกัน บางทีนะสำหรับบางคนก็ต้องอธิบายมากหน่อย นะสำหรับบางคนก็อธิบายก็ยกแค่หัวข้อขึ้นมานะสำหรับบางคนก็ต้องมีอุปมาอุปไมยเล่าเรื่องประกอบด้วย อาจจะใช้คำพูดเยอะหน่อย นะสำหรับบางคนก็ไม่ต้องพูดนะแล้ว นะ ก็สามารถรู้แค่ไอก็รู้ตามแล้ว นะ ถ้าเรามีความตั้งมั่นโดดเด่นขึ้นมานั่นแหละมันจะรองรับต่อการศึกษาจุดสำคัญของการปฏิบัติเลยคือสติ นะสติ เนี่ยจะเป็นตัวที่เกื้อกูลให้เราเรียนรู้ นะโดยเฉพาะไปเห็นความคล่องคับแค้นภายใน นั่นแหละเราเจอเงื่อนนั่นเอง
กราบสาธุเจ้าค่ะ ทำอย่างไรถึงจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าดี ชั่ว ถูก หรือผิดเจ้าคะ
ถ้าเรายอมรับได้นะ ถ้าเรายอมรับได้ว่ามันจริงแล้วเห็นไหม นะ เราจะเล่าประสบการณ์ ขึ้นเครื่องบินให้ฟัง นะ มีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์ที่เอามาทำเป็น ที่ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างได้ นะเหตุการณ์หนึ่ง เราเดินทางไปถึงสนามบิน ดอนเมือง นะพอไปถึงแล้วนะลูกศิษย์จะมารับ นะ รออยู่ที่ประตูสิบสี่นะว่าอย่างนั้น โอเคสิบสี่ ถึงกี่โมงใช่ไหม ถึงเจ็ดโมงเช้าโอเคเจ็ดโมงเช้า ตรงเวลาเป๊ะ ทุกคนถึงประตูสิบสี่ด้วยกัน แต่ไม่เจอกัน นะก็อยู่ประตูสิบสี่นะ โทรศัพท์หากันแล้วทีนี้ อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย ก็อยู่ประตูสิบสี่นะเอ้า เราก็อยู่สิบสี่เหมือนกัน <laughs> แต่ทำไมเราไม่เจอกัน มันอยู่คนละชั้น <laughs> เห็นไหม ก็สิบสี่เหมือนกันนะแต่มันอยู่คนละชั้นนั่นเอง นี่ก็เป็นความจริงอย่างหนึ่ง นะ ก็อาจจะพูดเรื่องเดียวกันอยู่ นะเนอะไหม แต่อาจจะอยู่คนละชั้นก็ได้ <laughs> สิบสี่เหมือนกัน นะแต่สิบสี่ไม่เหมือนกัน แบบนี้ก็มีนะ นะดูเหมือนกันนะ นะ ถ้าเกิดว่าเราไปยืนอยู่ชั้นเดียวกันกับพระพุทธเจ้าเนี่ย เราก็จะเห็นแบบพระพุทธเจ้าเลย เราไม่ได้มาทะเลาะกันว่าเอ้ยไม่เห็นพระพุทธเจ้าเลย <laughs> พระพุทธเจ้าอยู่ไหนพระอรหันต์อยู่ไหนเนี่ยเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นอยู่ในชั้นเดียวกันเราจะรู้ว่าอ๋อ ไม่สงสัย หายสงสัย เพราะมันเห็นแล้วเพราะมันประจักษ์แล้ว นะ อันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาในเรื่องหนึ่ง นะ อีกเรื่องหนึ่ง นะเราเดินทางไป นะวันนั้น วันนั้นขึ้นเครื่องไปแล้ว นะขึ้นเครื่องไปแล้ว มันมี มีเข่ามากระแทกที่เบาะด้านหลัง ใช่ไหม เข่ากระแทก ก็เลยสงสัยเด็กหรือเปล่าเนาะหันไปดู ไม่ใช่ นะ รุ่น รุ่นน้าและ นะรุ่นน้ารุ่นแม่ นะ เวลาที่เราถูกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยมันปี๊ดมากเลยนะ เวลาที่เราถูกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมันปี๊ดมาก ทำไง เราก็เลยย้ายเบาะ นะเบาะมันจะมีสามเบาะ ย้ายมาเบาะกลาง นะไม่ถึงห้านาที เบาะก็สั่นอีกรอบสั่น เหมือนมีอะไรมากระแทก ที่เบาะด้านหลัง นะ หันไปดู เป็นสามีเขา นะ